ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายน หกแปด ลาวพัฒนาออก หนึ่งเก้าหก เก้าห้าแปด ครับเลขล่างก็ออกหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนหนองคายพี่น้องเอ้ย จับคู่พี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด กับมาแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่งกับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามพี่น้องหนึ่งสองสามบ่มาจักตัว นะครับเขาตะเลกวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิได้พี่น้องเอ้ย แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เก้าสองเก้าสาม เอาบ่ว่ากันพี่น้องมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่าง บนล่างวิ่งลูด แปดกับเก้าพี่น้อง เจ็ด แปด เก้า ครับ ชุดวินนะพี่น้อง จับคู่ได้พี่น้องเด้อแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ เก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับ แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามนะครับ ครับเน้นแปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสาม กันกจิรักเจ็ดนะพี่น้อง ครับเจ็ดสองเจ็ดสาม ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ครับชุดเต็มชุดวิ่นก็เจ็ดแปดเก้า สองสามสี่พี่น้อง ครับแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ กันเจ็ดสองเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าขอให้ปังเด้องวดนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้าข้าม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม